สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะติ๊กก็จะมาบอก อีกหนึ่ง ทริคสำคัญใหม่ล่าสุดของ line นะคะ ใครเล่น line ตอนนี้เนี่ยสังเกตบ้างหรือเปล่าคะว่าตอนนี้ line เขาเนี่ยให้เราปักหมุดข้อความสำคัญไว้บนสุดของการสนทนาได้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราคุยอะไรกับใครไว้สำคัญเนี่ยเราก็ปักหมุดคนนั้นเนี่ยไว้ด้านบนเลย แล้วก็ line อันนั้นเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ข้างบน เราไม่ต้องไปเลื่อนหานะคะ ถ้ามี line ใหม่ๆเด้งเข้ามาเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย line เก่าเนี่ยมันก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างข้างล่างใช่ไหมคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการคุยกับใครแล้วก็ไปเลื่อนหาคนนั้นขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่า line เขาอะให้เราปักหมุดคนนั้น คนสำคัญ line สำคัญแชทสำคัญที่เราคุยอยู่นะคะ ปักไว้ด้านบนสุดเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะอยู่บนนั้นนะคะ ไม่เลื่อนหายไปไหนเลยค่ะ ปักได้ทั้งที่เป็น line คน line เพื่อนนะคะ line ที่เป็นเดี่ยวนะคะ ปักได้ทั้ง line กลุ่ม แล้วก็ปักได้ทั้งบัญชีที่เป็นบัญชีทางการด้วยนะคะ ซึ่ง ถ้าเรานะคะจะเลิกปักหมุด line นั้นเนี่ยออกจาก การเป็นแบบ line สำคัญของเราแล้ว เราก็แค่กดยกเลิกการปักหมุดเท่านี้เองค่ะ line นั้นเนี่ยมันก็จะเด้ง เลื่อนไปเลื่อนมาปกติกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ
วิธีการง่ายมากค่ะ กดค้างไว้ที่แชทนะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้ค่ะ ปักหมุดเข้าไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือกลุ่มนะคะ กลุ่มที่สำคัญก็กดค้างแล้วก็ปักหมุด ได้เช่นกันค่ะ แชทที่เราปักหมุดมันก็จะอยู่ด้านบนสุดตลอดเวลาเลยนะคะ หรือจะเป็นบัญชีทางการค่ะ กดค้างไว้แล้วก็ปักหมุดเหมือนกันค่ะ แชทที่เราปักหมุดไว้นะคะ มันก็จะไปอยู่ข้างบนค่ะ มันก็จะไม่เลื่อนหายไปไหนเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรที่เราต้องการยกเลิกแชทนี้ออกนะคะ ก็แค่กดค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลิกปักหมุดค่ะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็เลิกปักหมุดค่ะ กดค้างไว้แล้วก็เลิกปักหมุดค่ะ แชทที่เราเลิกปักหมุดนะคะ มันก็จะกลับไปอยู่สถานะเดิมค่ะ ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้สำคัญอะไรเท่านี้เองค่ะ ง่ายมากๆ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้สังเกตนะว่า line ตัวเองใช้ได้ใช้แบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองไปกดเล่นดูค่ะ ไปลองดูกันนะคะ บ๊ายบาย